สวัสดีจ้าทุกคนเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูขิงนะคะ หลายคนงงครูขิงค่ะทำไมหน้าครูขิงถึงมันละลายอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะครูขิงไม่ใช่ผีนะคะครูขิงก็จะมาในวันนี้ก็จะมาในเรื่องของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ มารู้จักกันว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นมีแหล่งกำเนิดที่ไหน แล้วมีเทพอะไรบ้าง วันนี้มาติดตามชมกันนะคะ อ่า ดูนะคะศาสนาพราหมณ์ฮินดูเรารู้จักกันว่าสัญลักษณ์ตรงกลางที่เป็นเหมือนเลขสามครูขิงใบหวยหรือเปล่าไม่ใช่นะคะนี่คือสัญลักษณ์คำว่าโอมนะคะอาอุมะนะคะโอมนะคะเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะทีนี้มาดูกันว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็บอกว่าเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศอินเดียนะคะซึ่งในการประกอบพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์เนี่ยเราก็นำมาปรับใช้ในประเทศไทยของเรา นักเรียนก็จะเห็นว่าอย่างเช่นเมื่อเวลาเราสวด บ้านนะคะสวดบ้านหรือทำการขึ้นบ้านใหม่เนี่ยก็จะมีการนำเอาพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์เข้ามาใช้พราหมณ์หลายคนงงครูขิงคะเขาแต่งกายยังไงเขาห่มเหลืองหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเขาแต่งเป็นชุดสีขาวถ้านักเรียนดูพิธีแรกนาขวัญในอดีตนะเพราะตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่า สถานการณ์โควิดนะคะพิธีแรกนาขวัญในอดีตเนี่ยก็จะมีพราหมณ์นะคะมานะคะทำการหว่านเมล็ดข้าวต่างๆนะคะ ต่างๆนะคะแล้วก็จะมีการเป่านะคะเป่าสังนะคะเป็นเสียงดังเลยอู้นะคะนั่นแหละคือการรับเอาศาสนาพราหมณ์นะคะหรือพิธีการแต่งงานต่างๆเดี๋ยวนี้ก็จะมีพิธีพราหมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เรามาผนวกกับศาสนาพุทธทำให้บางครั้งเราแยกไม่ออกนะคะเราเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานกันนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่านะคะพิธีของกษัตริย์เนี่ยก็จะมีการนำพิธีของพราหมณ์มาเป็นหลักนะคะ อ่ะต่อไป มาดูกันว่าศาสนาพราหมณ์นั้นมีศาสดาหรือไม่อ่ะมาดูกันศาสนาพราหมณ์นะคะเป็นศาสนาที่ไม่มีนะคะศาสดาแต่มีเทพเจ้าถึงสามองค์ประกอบด้วยนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือว่าพระพรหมพระพรหมคือผู้สร้าง นะคะเมื่อมีผู้สร้างแล้วต้องมีผู้รักษานะคะพระวิษณุซึ่งเป็นซึ่งเป็นผู้ปกป้องนั่นเองแล้วเมื่อปกป้องแล้วก็ต้องมีผู้ที่จะมาทำลายล้างนะคะ ทำลายล้างนั่นคือพระศิวะที่นี่หลายคนงงครูขิงคะเขามีสร้างอะไรเกิดขึ้นทำไมเขาหมายถึงว่าในศาสนาพราหมณ์นั้นมีเทพเจ้าสามองค์นะคะ พระพรหมพระ ศิวะพระวิษณุเนี่ยก็คือเป็นการสร้างโลกใบนี้พระพรหมผู้สร้าง พระศิพระวิษณุผู้รักษาพระศิวะผู้ทำลาย นั่นคือเป็นการทำให้โลกนี้ให้คนที่นับถือศาสนาพราหมณ์เนี่ย ต้องตระหนักว่าเราต้องอยู่ในโลกนี้นั้นเทพเจ้าผู้สร้างแล้วต้องบำเพ็ญประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะมาดูภาพกันว่าเทพทั้งสามองค์นั้นมีหน้าตาอย่างไรบ้าง ภาพข้างต้นเป็นการวาดจากนะคะจากผู้ที่จินตนาการในอดีตนะคะเป็นเป็นเทพสมมุตินะคะแต่ว่าเขานับถือนะคะในศาสนาพราหมณ์มาดูกันว่าภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูภาพกันนะคะ นี่นะคะเป็นภาพนะคะของเทพเจ้าทั้งสามองค์นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่านะคะลักษณะรูปเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะดังที่นักเรียนมองเห็นนะคะว่า พระพรหมดูนะคะพระพรหมเนี่ยเทพเจ้าผู้สร้าง ทุกสิ่งนะคะสร้างทุกสิ่งเลยในโลกใบนี้นะคะอ่าแล้วก็พระวิษณุนะคะพระวิษณุเนี่ยก็คือผู้ที่ นะคะเป็นผู้รักษาดูพระศิวะนะคะก็จะเป็นผู้ที่ทำลายนะคะนั่นคือเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์นะคะนักเรียนจะเห็นรูปเป็นรูปสมมติเทพของเขานะคะ ทีนี้ต่อไปมาดูสไลด์ต่อไปนะคะ อ่าทีนี้ นะคะศาสนาพราหมณ์นะคะมีการแบ่งเป็นชนชั้นนะคะถึงสี่ วรรณะด้วยกันนะคะแต่หลายคนบอกว่าครูขิงคะหนูเคยได้ยินว่าจันทานจันทานมีด้วยไหมคะอยู่ในวรรณะด้วยไหมมาดูกันว่ามันมีหรือเปล่าอ่ะมาดูวรรณะวรรณะแรกนะคะวรรณะพราหมณ์วรรณะพราหมณ์นะคะใครที่อยู่ในประเทศอินเดียเนี่ยเป็นคุณครูเป็นอาจารย์เป็นนักปราชญ์ผู้ที่มีความรู้หรือสอนในศาสนาเนี่ยจะได้ชื่อว่าเป็นวรรณะพราหมณ์นะคะส่วนวรรณะที่สองวรรณะกษัตริย์นะคะในที่นี้คือ ถ้าใครนะคะที่เป็นกษัตริย์เป็นนักรบ หรือเรียกได้ว่าเป็นคนที่อยู่เป็นผู้ปกครองบ้านเมืองเนี่ยจะอยู่ในวรรณะกษัตริย์ นะคะต่อมาวรรณะแพทย์วรรณะแพทย์ในที่นี้ไม่ใช่แพทย์ททหารนะคะเป็นแพทย์สสารานะคะวรรณะนี้จะเป็นวรรณะที่มีเยอะที่สุดเพราะเป็นวรรณะที่เป็นผู้ที่ประกอบนะคะอาอาชีพเกษตรกรรมค้าขายต่างๆจะอยู่ในวรรณะแพทย์นี้นะคะส่วนวรรณะศูทรคือวรรณะที่เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเอ้ยเกษตรกรนะคะขออภัยนะคะนักเรียนเกษตรกรผู้ใช้แรงงานเป็นหลักจันทานในที่นี้ไม่อยู่ในวรรณะนะคะไม่อยู่ในชนชั้นนะคะเป็นนะคะผู้ที่ เรียกได้ว่าเอ่อ อยู่ในพื้นที่เล็กๆนะคะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่เล็กๆของอินเดียนะคะเกิดจากการที่มีการแต่งงานข้ามวรรณะก็จะเรียกว่าวรรณะจันทานก็จะเรียกว่าอาชนชั้นวันทานนะคะจะไม่อยู่ในวรรณะนะลูกนะ อ่ามาต่อต่อไปนะคะ มาดูลักษณะการเปรียบเทียบนะคะลักษณะการเปรียบเทียบของนะคะวรรณะนะคะว่าเปรียบเสมือนร่างกายของเราเนี่ยมีส่วนใดบ้างอ่ะวรรณะแรกอย่างที่ครูบอกว่าวรรณะพราหมณ์เป็นวรรณะของผู้ที่สอนศาสนานะคะผู้ที่เป็นคุณครูบาอาจารย์อยู่ในวรรณะแพทย์จะเป็นลักษณะการใช้ปากเป็นหลักเห็นไหมวรรณะแพทย์นะคะ ต่อมาวรรณะกษัตริย์เป็นผู้นักรบเป็นผู้ปกป้องบ้านเมืองจึงใช้มือใช้แขนใช่ไหมในอดีตมีการใช้ดาบใช้โล่ต่างๆนั่นคือวรรณะกษัตริย์นะคะวรรณะแพทย์นะคะจะอยู่ที่ต้นขาสะโพกผู้นี้คือวรรณะที่มีการเป็นไงค้าขายเกษตรกรรมนะคะต่างๆวรรณะสุดท้ายคือวรรณะศูทรจะเป็นเหมือนกับผู้ใช้แรงงานเห็นว่าผู้ใช้แรงงานก็เป็นไงเดินเยอะนะคะนั่นแหละคือการเปรียบเทียบของความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะเปรียบเทียบร่างกายนะคะอ่ะมาดูต่อไป ดูกันว่านะคะว่าประเทศอินเดียเนี่ยอยู่ที่ไหนหลายคนบอกครูคิงคะมันไกลหรือเปล่าหนูหนาวหรือเปล่าเวลาหนูจะไปประเทศอินเดียนี่นะคะเป็นประเทศแผนที่ประเทศอินเดียนะคะซึ่งนะคะประเทศอินเดียเนี่ยก็จะอยู่นะคะ ใกล้ๆกับประเทศเราเองแต่ไม่ได้อยู่ติดนะคะเราต้องข้ามไปก่อนนะคะซึ่งนะคะ เมื่อด้วยความที่ประเทศอินเดียนะคะอยู่ในทวีปเดียวกับเราเนี่ยการที่เรารับเอาศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์นะคะต่างๆเนี่ยจากประเทศอินเดียเนี่ยก็ง่ายนะคะโดยการรับผ่านเอาประเทศกัมพูชาต่างๆเอ้ยประเทศกัมพูชาพม่าต่างๆรับเข้ามานะคะมันมีความง่ายดายนะคะทีนี้ อินเดียนะคะก็เป็นเห็นไหมนักเรียนก็จะเห็นว่าประเทศอินเดียเนี่ยมีความกว้างมากอีกอย่างเมื่อมีความกว้างแล้วปุ๊บประชากรก็จะมีเยอะมากนะคะอินเดียเนี่ยเยอะมากนะคะมาดูกันว่าสาเหตุที่ทำให้ เยอะและทำให้เกิด ตอนนี้คืออินเดียมีการระบาดของโควิดนักเรียนก็จะเห็นว่าลักษณะบ้านเมืองเขาเป็นยังไงบ้างและผู้คนเขาเป็นลักษณะยังไง นะคะ นี่นะคะก็คือเป็นลักษณะนะคะของ นะคะการตั้งต่างๆซึ่ง นักเรียนก็จะเห็นว่านะคะแม่น้ำสำคัญของเขาคือแม่น้ำคงคานะคะเป็นแม่น้ำที่เขาเรียกได้ว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ของอินเดียนะคะเขานับถืออย่างนั้นนะคะซึ่งนะคะบ้านเรือนที่เรียนเห็นที่มันสูงๆนั่นคือโรงแรมนะคะที่ตั้งใกล้กับแม่น้ำคงคาซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าเห็นไหม มีผู้คนมาอาบน้ำบ้างดื่มบ้างนะคะเขาถือว่าแม่น้ำคงคาที่เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะใช้ดื่มใช้อาบใช้ต่างๆเป็นแม่น้ำที่ดื่มแล้วไป มีมงคลต่อชีวิตต่างๆนะคะและก็โรงแรมทางด้านขวามือของนักเรียนนั้นนะคะใครที่คิดว่าตัวเองใกล้จะตายหรือมีญาติใกล้ตายแล้วก็จะมาจองโรงแรมที่นี่เพื่ออะไรนะคะมีการเผาปุ๊บจะมีการโรยศพในแม่น้ำนำคาคงคานะคะถือว่า เป็นสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นมงคลที่สุดในชีวิต ฉะนั้นเหตุนี้แหละอาจจะเป็นเหตุส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ อินเดียเนี่ยมีการติดเชื้อนะคะเป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะ เพราะว่าหนึ่งประชากรที่มีมากมายนะคะ การดื่มกินนะคะ สิ่งที่ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ เพราะด้วยเนื่องด้วยจากความเชื่อของเขานะคะในในการมองมุมมองของเราซึ่งเป็นคนนอกในการที่อยู่นอกประเทศของเขานะคะ เราก็ไม่สามารถมาตัดสินว่าเขาดีหรือไม่ดีนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดว่ามันดีเนี่ย ก็คือเขาเป็นสิ่งที่เขานับถือของเขานะคะ มาดูภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพที่ ตอนนี้เนี่ยมีการ นะคะออกข่าวเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตอนนี้เป็นสิ่งที่ระบาดในประเทศไทยของเรานะคะ นั่นคือ โควิดสายพันธุ์อินเดียนะคะ เห็นไหมนักเรียนก็จะเห็นว่าลักษณะการอุปโภคบริโภคของเขานั้นก็ด้วยความที่มีประชากรเยอะแยะก็ไม่เพียงพอนะคะ ต่อการดำรงชีพนะคะ หน้ากากอนามัยต่างๆ หรือ การกินดื่มต่างๆของเขาก็ไม่เพียงพอ ทำให้เขาต้องออกมา และด้วยความที่เขามีประชากรที่เยอะการติดนะคะ หรือการกลายพันธุ์ของจากเดิมที่เป็นสายพันธุ์อังกฤษต่างๆ ก็จะมีการกลายพันธุ์กลายเป็นสายพันธุ์อินเดีย และตอนนี้กำลังระบาดในประเทศไทยเราเป็นอย่างสูง ยังไงแล้วครูขิงก็ฝากนักเรียนนั้นดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ อยู่รอดปลอดภัยในช่วงของ อ่าการที่เราจะเรียนต่อไปนะคะ นักเรียนก็หมั่นล้างมือสวมแมสอย่าไปไหนก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ลูกเรียนออนไลน์ แล้วก็ตั้งใจในการเรียนออนไลน์นะคะครูเชื่อครูก็คิดว่านักเรียนคงจะเหนื่อยนั่นแหละ แต่ สู้ไปด้วยกันนะลูกนะอ่ะสุดท้ายนี้เมื่อนักเรียนดูนะคะ ดูจบคลิปนะคะ ส่วนคลิปนี้แล้วนะคะ ครูขิงอยากให้นักเรียนนั้นอย่าลืมนะคะ กดติดตามครูขิงด้วย เอ๊ะเหมือนกับ YouTube หรือเปล่า กดติดตามกดติดตามครูขิงด้วยนะคะ เพราะว่านักเรียนจะได้ทราบการเรียนรู้วิชาสังคมกับครูขิงนะคะ สุดท้ายนี้ครูขิงขอฝากงานไว้แค่สองอย่างหนึ่ง ศาสดา มีไหม ไม่มีใช่ไหมเราขอเราขอถามว่าเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีสามองค์ มีท่านใดบ้าง มีองค์ใดบ้าง บอกให้ครูขิงทราบหน่อย และก็นะคะ ชนชั้นวรรณะในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นมีกี่ชนชั้นประกอบด้วยชนชั้นอะไรบ้าง แค่นี้เองครูขิงฝากไว้แค่สองข้อนะคะทำให้ครูขิงดูหน่อยนะ อย่าลืมเขียนลงไปในสมุดให้สวยๆนะ ระบายสียิ่งดีเลยนะ เขียนแล้วก็ถ่ายภาพลงในอัลบั้ม วันนี้ครูขิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆเราสู้ๆนะ